ปลูกมะกรูดขาย ใบส่งขายในประเทศและต่างประเทศ สร้างรายได้ดี มีการจัดการแบบครบวงจร โดยใช้เนื้อที่ในการปลูกมะกรูดประมาณ สี่ ไร่เท่านั้น สามารถตัดใบขายได้ทุกๆ สาม เดือน คุณนพดลและคุณเมตตาเดชรังสฤษฏ์สองสามีภรรยาอดีตข้าราชการที่หันมาทำสวนมะกรูดออร์แกนิกปลอดสารเคมีของสวนมะกรูดคุณเมตตาบนเนื้อที่ประมาณ สี่ ไร่ จากเนื้อที่ประมาณ แปด ไร่ หลังบ้านเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่ที่ สอง ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีสำหรับการปลูกมะกรูดนั้นเป็นการปลูกเพื่อที่จะตัดใบขายให้กับพ่อค้าที่มารับซื้อนำไปอบแห้งแล้วส่งไปจำหน่ายยังประเทศเกาหลี ญี่ปุ่นและจีน ซึ่งประเทศเหล่านี้จะเน้นในเรื่องของใบมะกรูดที่ส่งไปต้องเป็นใบที่ปลอดสารพิษสำหรับใบมะกรูดที่มีการดูแลเป็นอย่างดีที่ไม่มีการใช้สารเคมีโดยที่เพื่อนบ้านก็ไม่ใช้สารเคมีในแปลงเกษตรข้างเคียงด้วยเช่นกันทำให้มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อกันอย่างต่อเนื่องโดยก่อนที่จะหันมาปลูกมะกรูดใบก็ได้ไปศึกษามาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่กำแพงแสนจนทำให้มีรายได้จากการขายใบมะกรูดประมาณ สาม เดือนตัดครั้งจะได้ใบมะกรูด สอง ตันโดยพ่อค้าที่ค้าขายกันมาเป็นเวลาหลายปีและมาตัดกันเองก็จะได้กิโลกรัมละ หกสิบห้าถึงแปดสิบ บาทแล้วนำไปอบแห้งก่อนส่งไปขายต่างประเทศจากนั้นได้มีการหันมาต่อยอดจากใบมะกรูดจากใบมะกรูดที่บางส่วนไม่ได้ขนาดและผลของมะกรูดที่ไม่ได้ส่งไปขายยังตลาดโดยหันมาซื้อเครื่องสกัดเย็นทำสารจากมะกรูดไปทำเป็นแชมพูสกัดมะกรูดสบู่มะกรูดแบบปลอดสารเคมีที่มีการตรวจผ่านได้การรับรองจากอย.แล้วไปทำแชมพูสกัดมะกรูดนอกจากนี้นะครับก็กำลังจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือสบู่เหลวน้ำมันมะกรูดครีมนวดผมน้ำมันมะกรูดโลชั่นน้ำมันผิวมะกรูดน้ำมันหอมระเหยมะกรูดโดยการจำหน่ายก็จะมีการทำการตลาดโดยขายให้กับกลุ่มเพื่อนๆและขายออนไลน์ผ่าน เฟซบุ๊ก จากที่มีการปลูกมะกรูดออร์แกนิกและนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเชื่อว่าจะทำตลาดในต่างประเทศได้เป็นอย่างดีซึ่งตอนนี้มีผู้สนใจมาศึกษาดูงานอย่างสวนมะกรูดของคุณเมตตาอย่างต่อเนื่องเพราะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ได้ครับ